สวัสดีครับผมนายจิรเมธ พรหมอ่อนจากโรงเรียนหนองบัวครับ
สวัสดีครับผมนายรักษาพัฒเงียมจากโรงเรียนหนองบัวครับ
วันนี้เราจะมาพูดในระบบย่อยของเทคโนโลยีของหม้อหุงข้าวดิจิทัลนะครับ
อันนี้คือแผนภาพแสดงระบบทางเทคโนโลยีของหม้อหุงข้าวดิจิทัลนะครับ ตัวป้อนคือพลังงานไฟฟ้าข้าวและน้ำครับส่งไปที่กระบวนการคือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นความร้อนครับแล้วก็ส่งไปที่ผลผลิตครับข้าวที่หุงสุก แล้วก็ส่งไปที่ข้อมูลย้อนกลับครับเป็นข้อมูลเพื่อส่งให้ระบบตัดการทำงานของเมื่อน้ำแห้งครับ
นี่คือเทคโนโลยีที่ เลือกและมีระบบย่อยและองค์ประกอบของระบบย่อยดังนี้นะครับ ระบบย่อยที่1นะครับเป็นระบบย่อยทำความร้อน ซึ่งตัวป้อนจะใช้พลังงานไฟฟ้าส่วนกระบวนการนั้นจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะครับ ซึ่งผลผลิตที่ได้จะเกิดความร้อนในหม้อหุงข้าวครับ
สองนะครับ ระบบอุ่นอัตโนมัตินะครับตัวป้อนคือพลังงานไฟฟ้านะครับ กระบวนการคือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นความร้อนด้วยการควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมครับผลผลิตคือได้ข้าวที่อุ่นเสร็จตามอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ
ระบบย่อยที่3นะครับคือระบบแสดงผลของดิจิตัลนะครับ ตัวป้อนนะครับคือพลังงานไฟฟ้าครับส่วน กระบวนการนั้นคือการทำงานของวงจรไฟฟ้าที่แสดงผลผ่านทางหน้าจอนะครับผลผลิตที่ได้นะครับจะคือเป็นตัวเลขที่แสดงออกมาทางหน้าจอดิจิทัลนะครับ
กระบวนการย่อยต่อไปนะครับระบบตัดไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับตัวป้อนคือพลังงานความร้อนครับกระบวนการคือ ความร้อนที่ทำให้ข้าวสุกแล้วน้ำแห้งหมดทำให้หม้อหุงข้าวร้อนขึ้นกว่าเดิมทำให้ระบบตัดไฟอัตโนมัติครับผลผลิตคือข้าวสุกโดยไม่ไหม้ครับ
นะครับอธิบายความสัมพันธ์ของระบบย่อยนะครับคือหม้อหุงข้าวเนี้ย จะให้ความร้อนในการหุงข้าวโดยอาศัยความร้อนจากก้นหม้อนะครับส่วน ที่ก้นหม้อนี้จะทำจากอลูมิเนียมแล้ว ความร้อนที่มีขดลวดอยู่ภายในครับซึ่งควบคุมโดยระบบอัตโนมัติและจะแสดงผล ตัวเลขสถานะการทำงานผ่านทางหน้าจอของหม้อหุงข้าว เมื่อหม้อหุงข้าวทำการหุงเสร็จนะครับก็จะทำการตัดไฟอัตโนมัติครับ กลุ่มกับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ